สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับ
อืม
สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกครับ มาแล้วนะครับ เมนูเช้าวันนี้นะครับ เมนูเช้านี่เรา ง่ายๆครับ ง่ายๆ มีอะไรกันบ้างครับ ดูนะครับ
จ้าจ้าจ้าขอบใจมากลูก
เมนู เมนูนะครับ นี่ ข้าว ข้าว ดูเขาบรรจงทำมาโอ้ยจานก็จานสวยเลยอ่ะ จานแบบสวย สตอครับผัดสตอใส่กุ้งนะ นี่ พริกน้ำปลา อะไรนี่ต้มยำ
ต้มเล็ก
ต้มเล้งเป็ดนะท่านโอ้ยน่าทานมากเลย เป็นบรรยากาศ โอ้โหสุดว้าวเลยอ่ะทุกท่านบรรยากาศที่นี่นะ ถ้าเป็นที่มุกดาหารนะ โอ้โห นะ ถ้าเป็นมุกดาหารนี่ คนเข้าตึมแน่นอนเลยนะ อันนี้ มันอยู่ในท้องไร่ท้องนาอยู่ห่างจาก
แต่เขาก็บอกว่าคนเต็มเหมือนกันนะ
วันธรรมดาคนเต็ม เขา เขา เปิดให้บริการจนถึงห้าทุ่มหกทุ่มเลยนะทุกท่าน คือมีการ ในการตอบรับจากลูกค้าที่เป็น อ ชอบบรรยากาศแบบนี้เนาะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ อีกนิดนึงนะทุกท่านนะ ซึ่งเมื่อสักครู่ก็ได้ลงคลิปไปแล้วมัน มันยังไม่มีรายละเอียดลงลึกไปอีกเดี๋ยวลงลึกให้ดูว่าบรรยากาศเขาน่ามาขนาดไหนทุกท่านโอ้ยินดีกับน้อง นัดเตี๋ยวเป็ดแล้วก็ อ่าบาวอุดรบ่
เป็ดอุดรบอก
บาวอุดรหรือเปล่าน่าจะเป็นบาวอุดร <laughs> บาวอุดรเด้อนะโอเคครับ ทุกท่านดูครับโอ้โห นี่เมนู เมนู ผัดสตอ เขาระดับเชฟเนาะเชฟ เชฟภัตตาคารเลยแหละนี่ เห็นไหมครับ น่าทานมากนี่เขาจะมีเปลนะครับเปลนอนนะทุกท่าน ต้นไม้ก็โอ้ยคัดเลือกมาอย่างดีเลยนะ นี่รังนกครับรังนก วันนี้เรามีโอกาสได้มา
อืมอร่อย
เยี่ยมเยือนน้องเขานะครับทุกท่าน ธุรกิจเขาก็โอเคเลย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ มาเจออยู่ใน บรรยากาศที่ร่มรื่นขนาดนี้และก็บรรยากาศแบบโอ้ยสุดชิลเลยทุกท่าน
โอ้ถ้าแบบนี้เราเราไม่ไปไหนเลย
เออ
ถ้าแบบนี้เราไม่ไปไหนเลยนะ
ซ้ายขวาทุ่งนา
มามามากินด้วยกันไหน มาทานข้าวด้วยกันบอกบอกไอ้
โอ้โห โอ
นันัดมาด้วยลูก
้ โอ
โอ้โหเนี่ย
้ อันนี้ signature ของร้านเลยนะนี่
นี่
ใช่ อันนี้จะเป็น
คืออะไรนี่
เกาเหลาเกาเหลาเป็ด
ข้าวเหลาเป็ด
เกาเหลาเป็ด
อืม
ใช่เกาเหลาเป็ด
เป็น signature
กินกับข้าว
ของร้านนะครับเป็ด
อือหืออันนี้ก็อร่อยชิมละ
เป็ดสาวที่ยังไม่เคยผ่านเป็ดตัวผู้
อ่ะ
เลยสิบแปดแล้ว
<laughs>
ปลอดภัยทานได้
รู้อีก โอ
สุดยอดสุดยอด
้
สามารถ
นี่
ทานได้เลย
แค่แค่คำ present ก็สุดยอดแล้ว
โอ้โห signature ของร้านนะครับเกาเหลา
อืม อาเชิญเชิญนะเป็ดเด้อเชิญหน้า
อ่าเรียกเป็ดมากินข้าวด้วยกันเด้อนี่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 โอ้โหคุณอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นานัดเด้อ อืม
โอ้โหคือเขาทำแบบสวยมากเลยทุกท่านน่าทานมากเลยนะ น้ำนี่โอ้ยหอมเลยทุกท่าน อุ้ย อ่ะเดี๋ยวมาทานให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับ มา
แล้วกูจะว่าว่าแกว่งแขขา
เดี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
แกว่งขาไปด้วย
แกว่งขาอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าแกว่งขาเป็นยังไง
นี่
ขอขออภัยนะครับทุกท่านนะ
แกว่งไป
อ่ะ
แกว่งเลยอย่าหย่อนธรรมดาจะได้ออกกำลังกายไปด้วย
นี่ข้างล่างก็มีน้ำนะครับ แต่อย่าหย่อนลงไปลึกนะครับ
ปลาใหญ่ด้วยค่ะนี่ตัวโต
มีปลาใหญ่แต่เขามีตะแกรงนะขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ
ๆอืม
ขออภัยจริงๆครับอ่า นี่
มาทานข้าวกันนะคะครูหิวข้าว อืม
อ่า
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
เดี๋ยวขอขอขอ
อืม
อ่าไม่เป็นไรเอานี่แหละ นะ
ขออะไร
มันเสียงดังตัวนั้น
ไม่เป็นไรได้อยู่
อ่ามองไม่เห็นกับข้าวนะ มองไม่เห็นกับข้าวเอาพอพอพอ เออได้อยู่พอได้อยู่
ตกมานี่นึง ยังไง เอา
เผอิญว่าผมไม่ชอบสตอ อืม
ไม่เป็นไรเรากิน
เอาจริงๆไม่ชอบสตอนะ
เราเป็นคนที่ชอบคนหนึ่งชอบคนหนึ่งอะไรเรากินด้วยกัน
อือหือ
น้องเขามีให้
รสชาติ อยู่กกอกยังไงอย่างนั้นเลยที่เขาทำ หอมขึ้นจมูก อืม
อืมอร่อย
ตอนนี้น้องบอกว่า อะไรนะให้เรา อยู่ที่นี่ ตอนเที่ยงก็ทานข้าวที่นี่อีก ผมเลยบอกว่าผมจะอยู่ตอนถึงตอนเย็นเลย เราเดินทางมาประมาณ สิบกิโลนะครับมาหาน้อง
จากที่พัก
สิบกิโล อืม ไม่กินสตอแต่ว่ากิน กุ้งครับ
เคี้ยวช้าๆไม่ต้องรีบไปไหนหรอก
อืม อื ม อืม แซ่บ มาอีกแล้วเหรอ มันใช่อยู่บ่ลูก
มากินด้วยกันไหนลูก บอกน้าแล้วบอก
บอกแล้วค่ะ
อืมอืมน่ะ มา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 ลุงจิมมี่ลงมือหนึ่งแค่นั้นเอง
ครับมาแล้ว ลงมือลงมือก่อนเลย ลงมือก่อน
คุณปรุงอะไรมะนี่ปรุงแบบไหนล่ะนี่ มาลูกมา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 
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะผิดสูตรนะ เออ แบบนั้นแหละ
นี
เอ่ อ สุดยอด
คือบรรยากาศบ้านเรา
โอ้
อืมอู้สุดยอดเลย
สุดยอด รสชาตินี่อันเดียวกันกับอยู่กกอกเลย
เหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยน
<laughs> อืม
ว่าเราก็จะเติมน้ำปลาเจ็ดพริกเจ็ดมะนาวเจ็ด
เฮ้ยอย่าเพิ่งบอกสูตร
นั่น
<laughs> อืม
ไหนล่ะน้องนัดน่ะ
ครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาให้ที
อร่อย ถึงบรรยากาศเก่าๆเลย
ครับไม่ครูเดี๋ยวจัดการเองก็ได้ไม่ครูทานเลย
อืม อะไรอะครับ แก้วเหรอ
ให้น้องให้น้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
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 เดี๋ยวดูแลตัวเองไม่ครูจัดการ
โอเคโอเค
ครับ จะให้แขกดูแลมันไหมไม่ได้ปะ
อ่ะ ไม่ได้นะวันนี้
ได้
อย่าบอกนะว่าแขกแขกมาดูแลวันนี้เราต้องมาอุดหนุนน้องนะ
เราไม่ได้ใช้แก้วเราใช้ขวดเลยก็ได้ลูก
เอาเลยตามสบายครับ
เราไม่เอาเก็บไว้เลย
แอนมาเร็ว
มามามาลูกมา
หืม
มาทานข้าวด้วยกันนี่
อืม
มาเป็นพี่เป็นน้องกันนี่
ขโมยโคกหนึ่งมาเป็นพี่เป็นน้องหนึ่ง
เออมา
นะ
ที่ขโมยโคกลุง
ซ่อนลงไปข้าง
นี่
เอาไปเลยนะโค้กเราไม่ได้เปิดนะ
ล่างเด้อ ซ่อนลงไปข้างล่างเด้อ
เราไม่มีใครกินนะโค้ก
<laughs>
ทำไม
เออ
เพราะว่าไม่กินกันสักคน
เออ
อ่าแอนนั่งลูก
โค้ก
แอนมา
อืม
โอ้ย
เป็นไงฝีมือเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมเลย
ฮะ เหมือนเดิมไหม
เออ
อืม
แต่ว่าเพิ่มเติมคือมัน
อร่อย
มันได้บรรยากาศ
ได้บรรยากาศอยู่
<laughs> บรรยากาศแบบดีเลย
กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เหมือนเดิมไหม
นะ
อี
ไหน
อี
นะ
แอนนี่ใส่นี่
เกาเหลาเกาเหลาเป็ด
ก็เหรอ
อืม
เป็นไง
อืม
เป็นไง
แล้วเศษอาหารไม่ให้ทิ้งลงไปใช่ไหม
ไม่ไม่อันนี้
ไม่ไม่
น้ำจะเน่า
น้ำจะเน่า
อืม
ใช่
โอ้ยดู
ที่เน่า
ถ้า
ถัง
แอนเอาไหม
บางคนนี่เขาแกล้งเรา
ถังขยะแบบ
แอนเอา
เขาไม่ได้สนใจเด้
สุดหรูเลยทุกท่าน
ไม่
แล้วที่เก็บ <coughs> สัมภาระก็เป็นชั้นนะ
อืม อืม
วางถ้วยวางช้อนแบบสะอาดสะอ้าน
อืมอืม
กันฝุ่น
โอ้
อืม
สุดยอดเลย เหมือนเหมือนห้างสรรพสินค้าเหมือนภัตตาคารเลยเนาะ
แต่เราอยู่กลางทุ่ง
อืม
อืม
แม่ครูเป็นไงผัดสตอหนู
อร่อยชอบ
อืม
อืม
เพราะตัวเองเป็นคนชอบกินสตอ
อืม มาให้ลอง
ชอบ
ลองกินสิ
อืมไม่คิดว่าจะได้กินนะเนี่ย
อืม
อืม อืม อืม
เกมฝีมือเหมือนเดิมไหม
อืมไม่อยากพูดเลย <laughs>
อืม น้ำพริกนะคะ อืม
เสียดายเราไม่ได้มาเช่าอยู่แถวนี้เนาะ
ก็บอกแล้ว
มันจะมีแถวนี้
ไม่มีมี
อืม
ไม่มีหรอกมันเข้ามาแบบดู
ไหมแอน
อืม
มันก็จะกินโค้ก
มีบ้านตะชูไงห้องแอร์ บ้านตะชูไงห้องแอร์เขาให้เช่าเป็นหลัง
อืม ก็คงเดือนนี้ต้องให้มันผ่านไปก่อน เพราะว่าเพิ่น
มันจะอยู่หลายเดือนเลยสิ
ไม่แน่ใจ
ลุงจิมทำไมหน้าเหลืองไม่บายอ่ะ
ถามมาเลย
ฮะ เป็นไร
ไม่ค่อยได้พักผ่อนนะ
ช่วงนี้เขาไม่ค่อยพัก
ท้องเสียอีก ไปกินอะไรนะ
เมื่อวานเนี่ยเขาเคลียร์
กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดชิมก่อน ที่บอกให้กินก่อน
ฮะ
มาดูที่เหมือนเดิมไหม แล้วติดติดอย่างอื่น
ฮะ
ไอ้น้ำถ้วยมาให้ลุง
พอแล้วพอแล้วเนี่ย
เอาเป็นให้ลุง
อืมเอาเอาเอา
ไม่เอา กินรอดกินรอดเดี๋ยวจัดการเอง
มันอยู่ไกล
อืม
ไม่อยากดิไม่ยากไม่ยาก
<laughs>
อันนี้ทำแบบอนุบาลนะเพราะอันนี้ไม่กินเผ็ด
มา
เผ็ดอนุบาล
เผ็ดอนุบาลนะเนี่ย
มาถึงแล้วถามหาตีนเลยนะ
ได้
ใช่
อืม
เพราะแอนไม่กินเผ็ด
เหมือนรู้เลยลุงจิมจะมาเลยทำตีน
เหรอ มาถึงเราเอาตีนต้อนรับเลยอ๋อ ได้อยู่
ไม่ปรุงเหรอ
ฮะ
ดูดิเหมือนกกอกไหมเอ้ย
พูดเลย
อืม
อืม
นะเหมือนเดิมไหม
อร่อย
อืม
อร่อย
รสสัมผัสมันเปื่อยมันจะไม่เหนียว ครับเพราะว่าสิบแปดปีขึ้นไปแล้วก็กินง่าย
อืมถึงว่า ดูนี่อ่ะแม่ครู
<laughs>
ถ้าสิบหกสิบเจ็ดนี่ระแวง
กินไข่หนูจะบอกให้ หาไข่เป็ดกินนะ ถ้าเป็นเงี้ย ไข่ไก่เงี้ยอ่ะ
ความเป็ด
อืมไข่ไก่
วันนี้วันนี้ได้กี่ฟองแล้วนะไข่ขาว
ถาม
สามแล้วสี่แล้ว
อืม
ต้องกินไข่เป็ดนะแม่ครูจะติดใจ ครูบอกให้
แต่ว่าไข่แดงนะให้พ่อไม่กินหมด
อืม
พอไม่กินเพราะว่าคอเลสเตอรอลเลยเยอะใช่ค่ะ
อ๋อเขาให้กินแต่ไข่ขาวใช่ไหม กินเลย
อืม
ต้องกินไข่ขาว
อืม
เอาไทยอุดรไปสามเม็ด
อืมชอบแสดงว่าชอบ
พอแล้ววันนั้น
ชอบ
เหมือนกันเอาเถอะนะอืม
ชอบ
พอแล้วพอแล้ว แอนกินไหมสตอเนี่ย
อิจฉาเว้ย
เห็นไหม
อืม
อีกทาไหม
อืม
บรรยากาศไหม
อิจฉาเลย
วันเสาร์นี้นั่งชิลได้สบายเพราะว่าจะไม่มีลูกค้าตอนเที่ยงแล้วเนาะแอนเนาะ
ใช่
อืม
เพราะว่าเขาทำงาน
เสาร์อาทิตย์นี้ก็
เสาร์อาทิตย์ไปเรื่อยๆ
เข้าเมือง
อืม
นอกจากวันธรรมดาเขาจะมากินข้าวเที่ยง
โอ้วันธรรมดานี่ไม่ได้ว่างเลยเนาะ
อืม ก็เนี่ยก็ทำก็ทำคลิปอยู่ในบ้านทำคอนเทนต์อยู่ในบ้าน
เขาเขารู้
อืม
เขารู้รสชาติแล้วอืมมาแล้วต้องมาอีก
อืม
มาก็มีมีน้ำมีกาแฟมี
<laughs> อืม
อย่างไว้บริการสำหรับลูกค้ามีเครื่องดื่ม
แล้วเครื่องดื่มใครวิ่งไปชง
เนี่ย
เหรอ
เรียนมา
อืม
ชาเขียวเด้อกินข้าวเสร็จ
อืม
โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณครับ
เอาไหมถาดไหม จบแล้วเหรอ
สวัสดีครับ อ่าฝากช่อง นัดเตี๋ยวเป็ดเอาเอา เอฟ ซี มาติดตามมาหน่อยนะครับ
อืมโอเค
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตามมา